เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่เช่นเคยละครับ วันนี้เชฟขอเสนอเมนูสูตรหมักปากเป็ดย่าง และก็สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเชฟขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับสำหรับวัตถุดิบของเราในการหมักก็จะมีกระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ข่าทำการหั่นเพื่อจะนำไปตำนะครับ ในการตำเราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ กลับประกอบตำเสร็จเราก็นำไปหมักคลุกเคล้า กับปากเป็ดครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมักซอสแม็กกี้ ซอสหอยรสดีคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วทำการเอาถุงปิดไว้แช่เย็นหมักไว้สักพักหนึ่งนะครับ เราไปดูสูตรทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ เครื่องก็จะมีพริกขี้หนู แล้วก็พริกแดงสดครับ แล้วก็กระเทียม รากผักชีหอม และที่เด็ดเลยครับ เม็ดพริกไทยนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่ผงนัว น้ำปลา น้ำมะนาว ชิมดูว่าขาดอะไรเราที่เราชอบก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ครับเท่านี้ก็เป็นการอันเสร็จพิธีในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับปากเป็ดย่างโคตรแซ่บอะครับ
บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจัก10เทื่ออีก20เทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้ว20ปี30ปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ยมันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับบ่ได้บอกว่าเฮ้ย